นี่คือฉลามเงินสิงห์มาวินครับ อาทิตย์นี้แพ้ไม่ได้เด็ดขาดครับ ถ้าแพ้นี่ก็หมายความว่าตกรอบครับ จะได้ลุ้นต่อหรือ จะได้ไปต่อหรือลุ้นต่อในเส้นทางมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่ 23 นี้ก็อยู่ในไฟนี้แหละครับ พบกับไอ้โชคพิชิตโชติบางแสนครับ เข่าต่อเข่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
สวัสดีครับผมฉลามเงินสิงห์มาวินครับ
ฉลามเงินสิงห์มาวินอาทิตย์นี้ชกมวยรอบกับโชคพิชิตโชคบางแสนเนาะ
ครับ
พิกัดที่ชกกันเท่าไหร่ครับ
112ครับ
น้ำหนัก 112 นี่เป็นน้ำหนักที่ดีไหมครับ
ที่ดีครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเกมการชกของโชคพิชิตนี่เราศึกษามายังครับ
ใช่ครับเป็นมวยเข่าครับ
เขา เป็นมวยสไตล์
เข่า
มวยเข่าส่วนเรานี่เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะ แล้ว จำนวนไฟท์ที่ชกในมวยรอบปูนเสือเนี่ยครั้งที่ 23 นี้เราชกมากี่ไฟท์แล้วครับ
23ประมาณ4ไฟต์ได้
เราก็
2 3 4ใจ
มีแพ้ใครบ้างครับ
4ไฟต์ครับ แพ้ศิลาใจแล้วก็แพ้ปิ๊กครับ
แพ้เป็กอ๋อรอบแบ่งสายรอบที่2เนาะ
ใช่ครับ
แล้วอาทิตย์นี้ต้องมาเจอกับโชคพิชิต
ครับ
เป็นไฟท์ที่แพ้ไม่ได้
ใช่
ชนะได้ไปต่อแพ้ตกรอบทันที
ตกรอบ
แล้วเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยการฟิตซ้อมจำนวนวันที่เราฟิตซ้อมกี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์กว่า
3 อาทิตย์กว่า เราชกมวยรวมๆกันทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟท์ครับ
40 กว่าไฟต์ครับ
72
40 กว่าไฟต์ครับ
40 กว่าไฟท์
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลา
สงขลา ส่วนสูงของเรานี่โดยประมาณเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
53 ครึ่งครับ
ฝากแฟนมวยที่ช่วยเชียร์ในวันอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ที่นี้ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับ